สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ
อ๋อจาเลต
วันนี้ดอกสุดท้ายแล้วนะครับผมเลยเลือกดอกที่พิเศษหน่อย
ชื่ออะไรดอกเนี้ย
ไม่มีชื่อเพราะมันพิเศษรอไว้ให้เจ้าของตั้งเองครับ
เอ้า อ๋อเหรอ แหม ฉันไม่มีหัวในทางตั้งชื่อซะด้วย
ก็ให้แฟนตั้งให้สิครับ
ไม่มีหรอกโสดแล้ว
เอ้า เสียใจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรเรื่องธรรมดา ความรักก็มีอายุขัยของมัน เหมือนกุหลาบนั่นแหละ
ก็ อาจจะอย่างนั้นมั้งครับ
อาจจะเหรอ แสดงว่านายยังไม่ค่อยเชื่อ
ผมเชื่อว่ากุหลาบมีอายุขัยของมันแต่ไม่แน่ใจว่าความรักก็มีด้วยหรือเปล่า
นายเคยมีความรักไหมล่ะ
มีสิอย่างผมรักยายยายก็รักผม
ไม่ใช่ความรักแบบนั้นสิ
เอ้าแล้วนั่นไม่ใช่ความรักหรอครับ
เออก็จริง นั่นก็เรียกว่าความรัก <sighs> แย่จัง ทำไมฉันนึกถึงความรักแค่แบบเดียว
ไม่แย่หรอกครับ เพราะผมก็รู้จักความรักแค่แบบเดียวเหมือนกันแบบไม่มีอายุขัย
แล้ว วันนี้มีอะไรให้ยายหรือยัง
ไม่มีหรอกครับ
ทำไมล่ะ
ยายไม่รู้จักหรอกครับวาเลนไทน์แค่ผมกลับบ้านไปหอมแก้มยายเร็วหน่อยนั่นก็พิเศษแล้วล่ะครับ
กุหลาบสักดอกน่าจะดี
วาเลนไทน์ทีไรกุหลาบทุกดอกก็ถูกสั่งจองล่วงหน้าเป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับ แต่จะว่าไป ผมไม่เคยให้ดอกไม้ยายเลยสักดอก ทำงานอยู่ร้านดอกไม้แท้ๆ
งั้น ช่วยอะไรหน่อยสิ
อะไรครับถ้าช่วยได้ผมยินดี
ฝากกุหลาบดอกนี้ไปให้ยาย หอมแก้มยายแล้วบอกว่าฉันฝากมาให้ กุหลาบดอกนี้ชื่อ ซันชาย
ขอบคุณครับ ยายต้องดีใจมากแน่ๆ
ไป รีบไปเถอะสุขสันต์วันวาเลนไทน์
ยายต้องดีใจมากแน่ๆ